ช่วงที่ 2 ของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับทางธนาคารออมสินเขาเชิญชวนออมเงินกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 4 เดือนและเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 7 เดือนนะครับสำหรับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 4 เดือนรับอัตราดอกเบี้ยที่ 1.10% ต่อปีเท่ากับเงินฝากประจำที่ 1.29% ต่อปีนะครับส่วนเผื่อเรียกพิเศษ 7 เดือนกรณีฝากต่ำกว่า 10 ล้านบาทอันนี้รับดอกเบี้ยที่ 1.20% ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำที่ 1.41% ต่อปีนะครับส่วนฝากตั้งแต่ 10 ล้านบาทขึ้นไปอันนี้อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.25% ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำที่ 1.47% ต่อปีนะครับทั้งเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 4 เดือนและ 7 เดือนเปิดบัญชีขั้นต่ำ 10,000 บาทฝากเพิ่มครั้งละ 1,000 บาทนะครับรับฝากทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลโดยบุคคลธรรมดารับดอกเบี้ยเต็มไม่ต้องเสียภาษีฝากได้แล้วครับวันนี้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาจนถึง 31 กรกฎาคมหรือว่าจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะได้ที่ www.gsb.or.th หรือที่ GSB Contact Center 1115 หรือที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศนะครับเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับส่วนเมื่อเร็วๆนี้ครับทางการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.ได้จัดโครงการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยชุมชนนะครับให้กับนักเรียนโรงเรียนกรุงเทพการบัญชีวิทยาลัยซึ่งเป็นโรงเรียนตามแนวสายทางของโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงบางขุนนนท์ถึงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับ เป็นการอบรมเกี่ยวกับการช่วยฟื้นคืนชีพเบื้องต้นนะฮะโดยใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติ AED นะครับ นอกเหนือจากนี้เขาบอกว่ามีการฝึกปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้ด้วยนะครับเพื่อให้นักเรียนเนี่ยสามารถนำความรู้ไปปฏิบัติได้จริงในสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างถูกต้องนะครับแล้วก็วันนี้ยังมอบเสื้อยืดที่ระลึกจากรายการนะครับเป็นไซส์ใหญ่ครับ 2XL จำนวน1รางวัลนะครับตอบคำถามครับใน Facebook Live หรือว่าผ่านทางเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านในช่อง YouTube เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้ใน TikTok ช่องรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้นะครับคำถามก็ง่ายๆครับธนาคารออมสินเขาเชิญชวนร่วมโครงการสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสหากผู้กู้ชำระคืนเงินกู้ได้ครบกำหนดภายในเวลา 12 เดือนตามเงื่อนไข ครั้งต่อไปครับจะสามารถขอวงเงินกู้เพิ่มได้สูงสุดเท่าไหร่นะฮะอันนี้ไปตอบคำถามกันใน Facebook Live นะครับก็เดี๋ยว เราค่อยๆดูไปนะว่าคุณผู้ฟังหลายท่านที่ได้รับรางวัลไปแล้วเนี่ยนะบางทีอาจจะถ่ายรูปส่งมาโชว์ให้หน่อยก็ดีนะฮะ <laughs> ไปโชว์ในเพจไอ้เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้นะใน Facebook อ่ะนะบอกนี่นะใส่เสื้อโกโก้ลองถ่ายมาให้ดูซินะหรือว่าที่ได้รางวัลโอ้เยอะแยะนะจากทางธนาคารออมสินจากทาง ผู้สนับสนุนรายการหลายต่อหลายท่านนะหลายต่อหลายเจ้าเนี่ยนะ ก็เชิญชวนกันนะเผื่อจะได้เห็นความเคลื่อนไหวนะจะได้มีกำลังใจไม่ใช่อะไรหรอกจะได้หาของได้ดีมาแจกให้เพิ่มเติมนะครับเรื่องของโรคไตนะพฤติกรรมเสี่ยงโรคไต แม้ว่าไม่ได้กินเค็มแต่ทำไมถึงเป็นโรคไตได้นะครับเดี๋ยววันนี้คุยกับคุณหมอนะครับ รองศาสตราจารย์นายแพทย์สุรศักดิ์กันตชูเวชศิรินะครับภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี สวัสดีครับอาจารย์หมอครับ
พงศ์ครับสวัสดีผู้ฟังทางบ้านด้วยครับ
ครับอาจารย์เป็นประธานเครือข่ายลดบริโภคเค็มด้วยนะอาจารย์นะ
ครับใช่ครับใช่
ครับ อาจารย์หมอครับผมรบกวนนิดนึงครับคือความเข้าใจของผมเนี่ยพอพูดถึงเรื่องของโรคไตเนี่ยนะ สิ่งแรกเลยที่นึกออกก็คือโอ้เดี๋ยวมันต้องฟอกเยอะเดี๋ยวมันต้องไปฟอกเช้าฟอกเย็นฟอกกลางวันอะไรเงี้ยบางคนที่เขาเป็นหนักๆนะหรือไม่อีกทีก็คือเอ๊ะโรคไตนี่มันเกิดจากการกินเค็มอย่างเดียวเลยหรือเปล่าเพราะว่าเห็นบอกว่าโอ้ยกินน้ำปลาเยอะระวังเป็นโรคไตนะกินเค็มเยอะระวังเป็นโรคไตนะกินโซเดียมเยอะระวังเป็นโรคไตนะมันมีสาเหตุหรือว่ามันมีอะไรที่มันนอกเหนือจากนี้ไหมอาจารย์นะ
คือจริงๆโรคไตก็เป็นได้จากหลายสาเหตุที่ ยกเว้นไม่ใช่เฉพาะกินเค็มอย่างเดียวนะครับ
ครับ
เช่นแบบว่า อายุมากขึ้น
อืม
โอกาสเป็นโรคไตก็สูงขึ้น หรือว่ามีญาติพี่น้องเป็นโรคไตก็เรียกกรรมพันธุ์ก็มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นแต่ไม่ได้หมายว่าต้องเป็นนะหมายว่ามีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น
อืม อายุมากขึ้นนะฮะ กรรมพันธุ์อันนี้มีความเสี่ยงถูกไหมฮะกินเค็มอันนี้ก็มีความเสี่ยงถูกไหมฮะ
กินหวานจนน้ำหนักเกินก็เป็นความเสี่ยงอ้วนโรคอ้วนก็เรียกโรคอ้วน
เออ อ่ะกินหวานเกินเนี่ยเหรอฮะเป็นโรคอ้วนนี่ยังมีความเสี่ยงเป็นโรคไตเหรอฮะ
แนวโน้มก็จะเป็นความดันโรค ดันมักจะมากับโรค
สัญญาณไม่ดีนะเดี๋ยวคุณอาจารย์หมอฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตโทรศัพท์กลับไปใหม่อีกทีหนึ่งพอดีสัญญาณโทรศัพท์มันไม่ค่อยดีครับมันขาดขาดหายหายนะฮะเดี๋ยว
โอเคได้ครับ
ครับครับขออภัยครับคุณหมอครับครับครับ อ่ะเดี๋ยวให้ทางทีมงานเขาช่วยติดต่อกลับไปนะเพราะพอดีสัญญาณโทรศัพท์มันไม่ค่อยดีนะอ่ะเนี่ยอย่างที่คุณหมอบอกนะฮะอาจารย์หมอบอกนะว่า เนี่ยจริงๆมันมีหลายอย่างนะที่จะเป็นโรคไตได้เนี่ยไม่ใช่ว่าจะกินเค็มอย่างเดียวนะ กรรมพันธุ์ถ้ามีคุณพ่อคุณแม่นะคุณปู่คุณย่าอะไรเคยเป็นเงี้ยที่ โรคไตเนี่ยอันนี้ก็อยู่ในความเสี่ยงนะมีความเสี่ยงได้เหมือนกันอายุมากขึ้นคุณหมอบอกอันนี้ก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคไตได้นะแล้วเมื่อกี้เนี่ยพูดมาถึงเรื่องของกินหวาน กลุ่มคนที่เป็นเบาหวาน อันนี้คุณหมอบอกอันนี้ก็มีความเสี่ยงนะผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นโยงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ NCD ด้วยนะโรคที่ โรค ไม่ติดต่อแต่ต้องรักษาเรื้อรังอะ <laughs> นะฮะทั้งความดันเบาหวานโรคไตอะไรพวกนี้อันนี้มันอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคุณหมอบอกเนี่ย มันอยู่ในกลุ่มนี้เพราะฉะนั้นหมายความว่าตอนเนี้ยพฤติกรรมที่เสี่ยงกับโรคไตเนี่ยนะฮะที่จะเป็นโรคไตนี่มันโอ้โหมีความหลากหลายมากนะมาตามนัดเหมือนถ้าอายุมากขึ้นมีความเสี่ยงผมเข้าใจว่าคล้ายๆกับสายตาเหมือนกันอยู่ๆก็ยาวตามนัดเหมือนกันนะครับอาจารย์คุณหมอครับอยู่นะครับ
อยู่ครับอยู่ครับ
ครับเมื่อกี้นี้ที่อาจารย์หมอพูดถึงนะฮะว่ามีเบาหวานความดันอะไรพวกเนี้ยอันเนี้ย NCD นี่มันก็คือหนึ่งในนั้นใช่ไหมสำหรับความเสี่ยงที่จะเป็นโรคไตเนี่ยครับ
ใช่ครับเบาหวานความดันก็เป็นกลุ่ม NCD นะครับแล้วก็ทำให้เกิด
อืม
ถ้าทิ้งไว้เบาหวานรักษาไม่ดีหรือความดันรักษาไม่ดีความคุมไม่ได้ก็จะนำไปสู่โรคไตอีก5 ปีข้างหน้านะครับ
อืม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 อ่ะอัตโนมัติไหมคุณหมอโทษทีฮะ
ก็คือมัน อัตโนมัติคือเป็นแน่นอนประมาณ 40-50% ของเบาหวานถ้าเกิดคุมไม่ดีเนี่ยเป็นโรคไตแน่แล้วก็ความดันสูงเนี่ยก็เป็นสาเหตุของโรคไตอีกประมาณ 40% นะครับ
อ๋อ
จากข้อมูลของสมาคมนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็นำไปสู่แล้วก็ถ้าเราตอนขึ้นจากเบาหวานความดันบางทีไม่ค่อยมีอาการแล้วก็จะรู้สึกว่าก็คุมไปอย่างนั้นนะไม่มีอาการอะไรก็กินอาหารปกติ แล้วกินยาไม่สม่ำเสมอต่างๆพวกนี้ก็จะเป็นสาเหตุนะ
อืมอืม
แต่ก็คนบางคนก็ไม่เข้าใจเพราะว่าเขาคิดว่าเขาไม่มีอาการอะไรโรคไตนี่เป็นภัยเงียบอย่างหนึ่งเพราะว่าช่วงไต เริ่มต้นไม่มีอาการนะพอมีอาการปั๊บมันจะเป็นเยอะแล้วถ้ามีอาการมันถึงว่าไตหายไป 70% แล้ว
อืมแล้วจะรู้
น่ากลัวน่ากลัว
น่ากลัวใช่ไหมแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้อย่างเงี้ยมันมีเรื่องของภาวะเรื่องอาจจะมีความเสี่ยงที่เป็นโรคไตหรือว่ามันหายไปแล้ว70%อันนี้มันจะมีสัญญาณอย่างอื่นไหมครับคุณหมอ
คือถ้ามีอาการก็อาจจะ ทำให้คนไข้ไปหาหมอนะอย่างเช่น มีคันตามตัวมีผมร่วงผิดสังเกตมีอาการโลหิตจางซีดเซียวไม่มีแรง กินอะไรแล้วขาบวมปัสสาวะเปลี่ยนสีเป็นสีแดงหรือปัสสาวะมีฟองมากปัสสาวะกลางคืนผิดปกติ อันนี้ก็เป็นอาการเตือนถ้ามีอาการแบบต่างๆเหล่านี้ก็ไปพบแพทย์บางทีเขาตรวจเลือดตรวจปัสสาวะปั๊บเขารู้เลยว่าเป็นโรคไต
อืม
อันนี้แต่ถ้าเราอยากจะรู้เริ่มต้นเขาแนะนำว่าต้องตรวจสุขภาพประจำปี
ครับ
ก็เป็น check up ที่เราไปที่โรงพยาบาลต่างๆขอตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยเขาจะตรวจค่าไตให้เสมอเลยอันนี้มันอยู่ในแพ็กเกจในโปรแกรมของเขาอยู่แล้วพอเขาจะรู้เลยว่าไตทำงาน 50% นะ
อืม
60% นะจาก 100% ลงมาเหลือ 50-60 อันนี้เขาจะรู้ระยะเริ่มต้นเลยโดยที่ยังไม่มีอาการนะครับเพราะฉะนั้นการตรวจสุขภาพในคนที่สงสัยหรือที่มีความเสี่ยงไปตรวจสุขภาพจะดีครับจะได้รู้ว่าเป็นระยะเริ่มต้นรักษาง่ายครับ
อืม อืมอืมอืมอันรักษาได้ใช่ไหมคุณหมอ
รักษาได้รักษาได้ถ้าเป็นระยะเริ่มต้นนะอย่าให้ถึงกับไตวายแล้วมาหาหมอนะถ้าไตวายหมายถึงว่าต้องมาล้างไตต้องมาเปลี่ยนไตผ่าตัดอย่างเงี้ยมันก็รักษาได้เหมือนกันแต่มันรักษายาก
เออ
แต่ถ้าไปรักษาเริ่มต้นกินยาคุมอาหารอย่ากินเค็มออกกำลังกายสม่ำเสมองดเหล้างดสูบบุหรี่
อืม อืม
ดื่มน้ำให้เพียงพอ ครับแล้วก็กินผักผลไม้ให้พอเหมาะอันนี้ก็จะเป็นการรักษาแบบวิธีธรรมชาติโดยที่ ไม่ต้องล้างไต
อืมอืม
สามารถประคับประคองให้ไตทำงานดีเท่าเดิมได้หรือบางคนดีโชคดีดีขึ้นเล็กน้อยดีขึ้นกว่าเดิมได้นะครับอันนี้ก็เป็นต้องมาพบแพทย์นะครับอันนี้ก็จะรักษาตามถูกต้องแต่อย่าไปรักษา เช่นกินยาสมุนไพรเงี้ยบางคนบอกไปซื้อสมุนไพรมากินซึ่งส่วนใหญ่มันไม่ได้ผลหรอกฮะก็แล้วก็อาจจะมีพิษต่อไตด้วยซ้ำไป
ครับ เออ
ก็อย่าไปซื้อยาที่มีพิษต่อไตมากินเองโดยที่ไม่ปรึกษาแพทย์ก่อน
เออ
บางคนไปซื้อยาแก้ปวดแก้อักเสบปวดเข่าพวกนี้อันตรายมากเรียก NSAID ซื้อมากินติดต่อกันปีหนึ่ง สองปีเพราะว่าคนสูงอายุไม่หายนะเข่าเนี่ยปวดเข่าไปซื้อมากินสุดท้ายเป็นไตวายเราเจอปะปลายนะต้องระวังเรื่องการกินยาติดต่อกันหลายเดือนโดยหลายปีโดยที่ไม่
เออๆ อ๋อ
ปรึกษาแพทย์ไม่ปรึกษาเภสัชกรก่อนครับ
ครับโอ้โอ้คุณหมอเอ๊ะผมเห็นมีช่วงเนี้ยที่เขามีการรณรงค์กันมีการพูดถึงเนี่ยอีกอันหนึ่งที่มันเป็นสาเหตุของการเป็นกินเค็มเนี่ยไอ้พวกที่กินโซเดียมเยอะแล้วก็พวกน้ำจิ้มอะน้ำจิ้มซีฟูดอะไรพวกอย่างเงี้ยน้ำจิ้มอะไรพวกอย่างเงี้ยอันนั้นเป็นส่วนหนึ่งด้วยไหมครับ
เพราะเป็นครับเพราะว่าคือที่เราบอกกินเค็มจริงๆตัวที่มันมีปัญหาคือโซเดียม
เออ
แล้วโซเดียมมันมีทั้งเค็มและไม่เค็มแต่ส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นเรื่องของความเค็มเป็นหลักอย่างเช่นน้ำปลาซีอิ๊วเกลือซอสปรุงรส
ครับ อืม
ผงปรุงรสอะไรต่างๆพวกเนี้ยมันจะเป็นเกลือที่ไม่ค่อยเค็ม
อืม
เพราะผงปรุงรสบางทีไม่ค่อยเค็มนะมันจะนัวๆนะ
ใช่ๆ
มันจะปนๆ
<chuckles>
ก็นัวๆแล้วก็กินนู่นอร่อยแต่ว่าจริงๆโซเดียมเยอะ
เออๆๆ
อีกอันนึงก็ผงชูรสอันนี้ผงชูรสก็โซเดียมเยอะ
เออ
เขาบอกจริงๆเขาแนะนำกินผงชูรสเนี่ยกินปลายช้อนก็พอติดปลายช้อนนิดๆหน่อยๆมันก็จะอร่อยแล้วแต่คนเราคนไทยมัน ติดไปหน่อยว่าบางทีใส่ไปครึ่งช้อนบางใส่ช้อนชาเลย
โอ้โฮใส่เป็นช้อนเลยครับบางทีส้มตำนี่ผมเห็นเขาใส่กันโอ้โฮมาแบบถล่มทลายเลย
จริงๆบอกแม่ค้าเลยถ้าคุณอยากประหยัดนะคุณใส่แค่ปลายช้อนมันก็อร่อยเท่าเดิมใส่ครึ่งช้อนก็อร่อยเท่ากับปลายช้อนอย่าไปต้องไม่ต้องไปใส่ทัพพีนึงใส่มากเกินไปมากเกินไปมันจะรู้สึกไม่มันจะลิ้นชาเลยนะ
อ้อเหรอ เออๆ เออ
มันกลับไปว่าไม่อร่อยนะครับ
อ๋อ
ต้องคอยเตือนแม่ค้าเดี๋ยวผมเวลาผมไปกินอาหารข้างนอกผมก็สั่งแม่ค้าว่าเอาเค็มน้อยนะ
อืม
แล้วถ้าเกิดจะใส่ผงชูรสก็ใส่น้อยๆใส่ปลายช้อนก็พอไม่ต้องใส่ครึ่งทัพพีไงไม่ต้องเพราะว่ามันเกินไปแล้วมันก็ คือคนเรามันต้องเดินสายกลางเนาะถ้าใส่อะไรมากๆเกินไปมันก็เป็นโทษนะใช่ไหม
ครับ ครับครับเออ
เกลือก็เหมือนกันเกลือก็เป็นสิ่งที่จำเป็นแต่กินมากไปเป็นโทษ
ครับเออคุณหมอแต่ว่ามันมีพฤติกรรมอย่างอื่นไหมอันเนี้ยเราส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของการกินการทานเนาะที่เรารู้สึกกันคนทั่วไปรู้สึกว่าเออถ้ามันจะเกี่ยวข้องกับโรคไตเพราะว่ากินเค็มเพราะว่ากินโซเดียมเยอะอะไรพวกอย่างเงี้ยมันมีพฤติกรรมอย่างอื่นไหมเช่นแบบปวดฉี่แล้วไม่ยอมไปฉี่อย่างเงี้ยเออต้องทั้งนั่งทำงานนะอั้นไว้สักหน่อยนะเอาอีกสักนิดหนึ่งหรือว่าบางคนเขาดื่มน้ำน้อยนะ8แก้ว
อ๋อ
2 ลิตร 3 ลิตรเนี่ยไม่ได้หรอกกินจริงกินแค่2-3แก้ว4แก้วต่อวันก็พอเนี่ยไอ้อย่างนี้มันเป็นพฤติกรรมเสี่ยงด้วยไหมคุณหมอ
ใช่ใช่ ใช่ใช่เป็นพฤติกรรมอันหนึ่งเพราะว่าคนที่กินน้ำน้อยนะโอกาสที่จะติดเชื้อทางเดินปัสสาวะจะเจอบ่อยผู้หญิงมักจะเป็นนะ
อืม
เวลากั้นปัสสาวะไม่กล้าเข้าห้องน้ำดื่มน้ำน้อยๆแล้วก็กั้นเอาไว้เนี่ยกลับมานี่ปัสสาวะเจ็บปัสสาวะแสบปัสสาวะเป็นเลือดเนี่ยเจอบ่อยเขาเรียกว่ากระเพาะปัสสาวะอักเสบ
อืม อืมอืม
แล้วมันจะลามไปที่ไต
อืม
โดยเฉพาะถ้ารักษาไม่ทันท่วงทีนะพอไตอักเสบปั๊บมันก็เป็นความเสี่ยงแล้วจะเกิดโรคไตตามมานะ
ครับ
แล้วก็ บางคนที่กินน้ำน้อยเนี่ยโอกาสที่หินปูนคือแคลเซียมเนี่ยมันจะตกตะกอนในไตได้เพราะในปัสสาวะมีแคลเซียมอยู่นะ
อา
ถ้าคุณกินน้ำน้อยมันจะยิ่งเข้มข้นมันตกตะกอนเป็นก้อนหินก้อนกรวดเขาเรียกว่านิ่ว
อา
อันนี้มันทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็ทำให้เกิดไตวายได้บางคนถ้าคนเคยเป็นนิ่วจะรู้มันเจ็บมากเพราะว่านิ่วมันไปอุดท่อไตมันปัสสาวะไม่ออก
อ้อ
ปัสสาวะแสบขัดเพราะนั้นคนที่กินน้ำน้อยเกินไปเนี่ยโอกาสนิ่วสูงเพราะนั้น คนเราเจอในคนในต่างจังหวัดที่นี่ออกกำลังกายกลางแจ้งทำงานกลางแจ้งแล้วดื่มน้ำน้อยนะหรือเสียเหงื่อมากๆนะกินน้ำไม่เพียงพอนะเป็นนิ่วได้เยอะ
อ๋อ
ครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดื่มน้ำให้วันหนึ่ง8 ถึง 8 แก้วขึ้นไปนะผมว่าถ้าปลอดภัยแต่ถ้าเกิดเขาออกทำงานกลางแจ้งนะกินไปเลย10
อ้อ
ถึง 12 แก้ว
อ้อๆ
นะครับ
กินน้ำเยอะดี
แล้วก็
ดีกว่าน้อยเนาะ
ดีกว่า ดีกว่าแต่ว่าเราก็ไม่ได้กิน5 ลิตรนะเรากิน2-3 ลิตรก็พอละ <laughs> บางคนบอกว่าชอบกินน้ำกินน้ำแต่พูดถึงมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากเพียงแต่ว่าบางคนที่กินน้ำมากๆจะเห็นว่ามีเริ่ม มีบวมหรือว่าภาวะน้ำเป็นพิษแล้วมันกินเป็น5 ลิตร10 ลิตรนั่นซึ่งน้อยคนที่จะกินนะ ครับ
เออ อ๋อมัน
แล้วก็
มีน้ำเป็นพิษด้วยเหรอครับ
ถ้าครับถ้าเรียกว่าน้ำเกินนะมีในคนไข้ที่ดื่มน้ำมากจริงๆแล้วไตเขาไม่ค่อยดีอ่ะ
เออ
มันปกติแล้วดื่มน้ำมากสังเกตเราต้องปัสสาวะเยอะใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้ามีโรคไตเนี่ยปัสสาวะออกไม่ทันน้ำมันก็อยู่ในตัวเยอะมันก็น้ำเป็นพิษเนี่ยพวกนี้ก็จะมีอาการเด่นอาการสมองบวมอาการที่
อ๋อ
คลื่นไส้อาเจียนไม่รู้ตัวต่างๆอันนี้อาการทางสมอง
ครับ
คือน้ำเป็นพิษครับ
ครับคุณหมอถ้าจะแนะนำเนี่ยผมเหลือเวลาประมาณสัก2นาทีเนี่ยถ้าจะแนะนำคุณผู้ฟังที่เขาฟังอยู่เอ๊ะคล้ายๆกับว่ามีอาการ หรือว่าเสี่ยงเหมือนกันนะมาฉี่มันเป็นฟองอย่างเงี้ยกลางคืนฉี่บ่อยอะนะหรือว่ามันมีลักษณะแบบบวมๆนิดๆเนี่ยนะถ้าเขาจะเริ่มต้นที่จะเขาจะดูแลตัวเองเนี่ย นอกจากไปหาคุณหมอแล้วเนี่ยเขาจะทำยังไงได้บ้างฮะ
คือ อันที่หนึ่งนะต้อง ถ้าอยากรู้จริงๆว่าเป็นไม่เป็นอันนึงตรวจสุขภาพที่พูดไปแล้วอันที่สองคือเรื่องการกินข้าวกินอาหารนี่นะก็กินอย่าให้มันรสชาติจัดจ้านเกินไปโดยเฉพาะคนที่ไม่มีอาการนะอย่าหวานจัดมันเค็มจัดนะแล้วก็ โดยเฉพาะคนที่สูงอายุอะไรนะคนสูงอายุที่มีความเสี่ยงนะที่เมื่อกี้บอกไปแล้ว
ครับ
คนที่มีความเสี่ยงคนที่เป็นเบาหวานความดันเนี่ยแน่นอนคุณมีเบาหวานคุณเป็นความดันสูงคุณไม่ควรจะกินหวานคุณไม่ควรจะกินเค็ม
อืม
แล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมออย่าให้มันอ้วน
อืม
ถ้าน้ำหนักเยอะมันก็เป็นความเสี่ยงหลายอย่างน้ำหนักเรื่องน้ำหนักนี่เจอเยอะมากเพราะว่าคนไทยประมาณ1 ใน 3ตอนนี้ผู้ใหญ่นะเริ่มอ้วนแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็เหล้าสูบบุหรี่เนี่ยบุหรี่กับเหล้านี่เป็นความเสี่ยงต่อความดันกับโรคไตเลยนะผมว่าเพราะนั้นบุหรี่นี่ไม่ควรเลย แล้วก็สุดท้ายก็คือดื่มน้ำเพียงพอกินยาเท่าที่จำเป็นที่หมอสั่งที่เภสัชกรดูแลอันนี้จะปลอดภัยอย่าไปซื้อยากินเองอย่าไปเชื่อ
อืม
โฆษณาบอกว่ากินยาตัวนี้ดีต่อไตยาตัวนี้บำรุงไตหรือว่าสมุนไพรตัวนี้ดีต่อไตไม่มีนะไม่มีไม่
อืมอืม
ต้องไปพบแพทย์เท่านั้นเองนะครับอย่าไปซื้อยากินเองเด็ดขาดเลย
อ๋อแสดงว่าที่เราเห็นใน Facebook ที่เราเห็นในโซเชียลมีเดียอะไรเนี้ยนะที่เขามีการโฆษณากันอันนั้นดีอันนี้ไม่ดีนี่บางทีนี่เราต้องเอ๊ะไว้หน่อยนะจ๊ะคุณหมอ
ใช่ใช่ผมว่าปรึกษาแพทย์เฉพาะทางก็จะช่วยหรือไม่ก็ดูจาก ข้อมูลที่น่าเชื่อถืออย่างเช่นที่สมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยก็จะมีเว็บไซต์ข้อมูลการป้องกันโรคสำหรับประชาชน
ครับ อ่า
อย่างเงี้ยหรือที่ราชวิทยาลัยอายุรแพทย์อย่างเงี้ยแต่ว่าอย่าไปดูเว็บไซต์ที่ไม่ได้รับการรับรองจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญบางทีก็เป็น ไม่ใช่เป็นแพทย์ที่มาโฆษณาด้วยซ้ำไปต่างๆนะก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าบางทีพวกนี้เป็นทางธุรกิจอะนะเขาก็หากำไรทางธุรกิจครับ
อืม ครับ ครับผมได้ครับวันนี้ขอบพระคุณคุณหมอมากนะครับที่มาช่วยคุณผู้ฟังอัปเดตเรื่องของ ภาวะความเสี่ยงสำหรับโรคไตนะครับขอบพระคุณครับคุณหมอครับ
ยินดีครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุรศักดิ์กันตชูเวสศิรินะครับภาควิชาอายุรศาสตร์ของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับแล้วก็เป็นประธานเครือข่ายลดบริโภคเค็มด้วยนะมาคุยเรื่องของพฤติกรรมเสี่ยงนะสำหรับโรคไตนะครับหมดเวลาแล้วนะวันพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ครับผมณัฐพงษ์ลาไปก่อนสวัสดีครับ